อยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนินครับกับผมมังลันน็อกดาวน์ศึก RWS X เพชรยินดี วันเสาร์ที่ 8 เมษายน 2566 คู่เปิดหัวของรายการครับ ถ่ายทอดสดทาง Workpoint TV 23 ครับ น่าสนใจครับเป็นการปะทะกันระหว่าง ตะกุดโทน บ้านแซมบ้าครับ นักชกชาวไทยมุมแดงส่วนคู่ชกของเขาวันนี้ครับ นักชกจากประเทศฮูกันดาครับ ไม่ธรรมดาครับคนนี้อันเวิร์กโชคดียิมครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเคยซดกับ1ล้านเล็กมาแล้วครับ กำหนด3ยกครับชก3นาทีพัก2นาทีครับศึก RWS X เพชรยินดีตะกุดโทน นี่ครับขยับเดินเปิดเกมครับตะกุดโทนฟังยัดเข่าซ้าย ไฟล่าสุดที่ทำผลงานไว้ครับตะกุดโทนครับเอาชนะคะแนน วิลเลียมสิทธิ์มนชัยครับที่เวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้แหละครับ เมื่อ3สัปดาห์ก่อน เคยมาโลดแล่น1ครั้งครับโอ้โหจุกหรือเปล่า ที่ศึก RWS ครับตะกุดโทน โอ้โหนี่ครับอันเวิร์คครับอาวุธของเขาครับมากมายหลากหลายครับ1ล้านเล็กยังน็อกไม่ได้ครับวันนี้เจอตะกุดโทนครับต้องดูครับว่าตะกุดโทนจะปิดบัญชีได้หรือไม่แข้งซ้ายอัดเข้าไป จิ้มซ้าย อันเวิร์คแข้งขวาแข้งซ้ายแข้งซ้ายตะกุดโทน1-2นี่ครับมีหมัดพยายามจะโต้อยู่ครับ อันเวิร์กแข้งซ้ายตะกุดโทน เด้งเข่าขวา เป็นนักมวยที่ไม่ค่อยเครียดกับเกมการชกของตัวเองครับอันเวิร์ก นี่ออกอาวุธได้หลากหลายมากมายครับนี่ยัดเข่าขวาแล้วโอ้ยลูกนี้ ไม่ดีครับไม่ดีครับกรรมการ โอ้จังหวะตามน้ำครับ อาจจะไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่าน้ำใจนักกีฬาครับ1-2นี่ครับโอ้โหมีหมัดครับ โดนเหมือนกันครับตะกุดโทนหมัดขวาอันเวิร์กยัดเข่าขวาขวางหน้า นี่ครับพยายามจะออกสู้ทุกอาวุธครับอันเวิร์ก โทนเสียบเข่าซ้าย ฟันศอกขวายัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวาครับอันเวิร์กเข้าในเด้งเข่าขวาตะกุดโทนเอาปลายยกที่1ครับเกมก็ถือว่าสนุกดูเดือดครับตอนนี้ครับ แข้งซ้าย แข้งขวาตะกุดโทนแล้วก็หมดยกที่1ครับพักให้น้ำสักครู่ ตามกันต่อครับเกมเวทียกที่2ครับคู่เปิดหัวของรายการศึก RWSX เพชรยินดี ตะกุดโทน บ้านแซมบ้าครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินดีอันเวิร์ก โชคดียิมนักชกจากประเทศฮูกันดา แข้งซ้ายตะกุดโทน กราฟคะแนนยกที่ผ่านมาครับขึ้นมาโชว์เมื่อสักครู่นี่เป็นทางด้านตะกุดโทนครับที่เอาชนะ10-9ทั้ง3เสียง นี่ครับโอ้โหเจอแค่พลังแข้งขวาอัดเข้าไป นี่ครับพยายามจะสู้ทุกอาวุธครับโชว์ทุกรูปแบบครับอันเวิร์คครับ ตอนนี้สถานการณ์บีบให้เดินครับนี่ครับเดินเข้าหาเปิดเกมแข้งขวายังไม่ถึงแข้งซ้ายอาจจะมาแข้งขวาเหนียวได้แล้ว เอา แป๊บหนึ่งครับ ขอเวลานอกอะไรสักอย่างครับ อะไรเกิดขึ้นครับ ชกได้อยู่ครับ นักมวยเอาไม่เอายังไหวครับเอาเลยครับ ขอเบรกเอ็มเก่งเลยครับโอ้โหแน่นอนจริงครับอันเวิร์กตีครับ ตีครับ แฟนมวยชอบครับแบบนี้ครับ หมัด 1-2 หมัดขวางหน้าไปฮะหมัดเพียงควาย นี่ครับจิ้มท้องตะกุดโทนก็พยายามจะสวนด้วยเข่าครับแต่ว่ายังไม่ชัดเจนทั้งคู่ครับกรรมการต้องแยกออกมาก่อน เดิน แข้งขวา ขอเบรกเกมอีกแล้ว ขอเบรกเกมอีกแล้วครับ กรรมการไม่สนใจครับโอ้ขอฮุกซ้าย การต้องเบรกก่อนครับให้หมอดูอีกทีครับ หมอว่าไงครับ ยังชกได้อยู่ครับโอ้โหหมอใจถึงจริงๆครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหโชว์ทุกคน นี่ครับโอ้โห ยอดครับอันเวิร์ครับโอ้โหเป็นนักชกที่น่าติดตามมากๆครับเตรียมหมัดขวา นี่ครับโอ้โหเตะพาหมาก และ เตะขวาหมัดขวา โอ้โหเป็นนักมวยที่ อาวุธหลากหลายจริงๆครับอันเวิร์คครับนี่ครับ แข้งขวา อาวุธดูเหมือนจะไม่ค่อยหนักครับแต่ว่านี่ครับออกได้ตลอดออกได้ ต่อเนื่องครับสำหรับอันเวิร์คครับนี่ครับ แล้วก็หมดยกที่2ครับพักให้น้ำสักครู่ตามมันต่อครับเกมวันนี้ยกที่3ครับโอ้โหคู่เปิดหัวของรายการศึก RWS X เพชรยินดีครับ กราฟคะแนนยกที่2ยกที่ผ่านมาก็ยังเป็นทางด้านตะกุดโทนครับที่เอาชนะ10-9ทั้ง3เสียง ดูยกนี้ครับว่าอันเวิร์กจะงัดอาวุธไหนมาโชว์ครับเนี่ย1-2 1-2แข้งนี่ครับจิ้มหมัดขวาหมัดขวาแข้งขวาตามเข้าไปแล้วก็จระเข้ฟาดหางโอ้โห ถีบสกัดไว้ครับตะกุดโทนแข้งขวา อันเวิร์กไล่แขน เข้าในล็อกได้ตีได้หรือยัดเข่าขวาตะกุดโทน แข้งซ้าย ยังพอมีเวลาครับอีกนาทีเศษๆครับเกือบ2นาทีครับอันเวิร์คครับ พลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ นี่ครับ ตะกุดโทนก็ไม่ถอยครับตอนนี้เสียบเข่าขวาแล้วก็ หักล้มลงไป โอ้โหโดน โอ้โหเมาครับ หักออกไปนี่ครับใจแค่ฟาดหาง โอ้ยอันเวิร์ก ประมาทแกไม่ได้จริงๆครับนี่ครับยังพอเวลานาทีครึ่งครับ อันเวิร์กจะมีทีเด็ด งัดออกมาหรือเปล่าครับนี่ครับ แข้งซ้าย นี่ครับนี่ครับหมัดขวาโอ้โห เชื่อว่าแฟนมวยทางบ้านที่รับชมคลิปนี้อยู่ครับ ชอบนักมวยจากฮูกันดาคนนี้ไม่น้อยไปกว่าผมนะครับนี่ครับ แกสู้จนวินาทีสุดท้ายยิงแข้งซ้ายหมัดขวาตะกุดทอ แตกก็ได้ว่า แตก ปลายยกสุดท้ายครับนี่ครับ นี่ครับ จิ้มหมัดซ้ายตะกุดโทน นี่ครับ หมัดทำได้ดีครับแต่ว่ายังไม่แม่นเท่าที่ควรครับอันเวิร์กนี่ครับหมัดขวายัดเข่าขวาอัดเข้าไป แข้งซ้ายตะกุดโทน แล้วก็หมดยกที่3ครับเดี๋ยวพักเดี๋ยว
We go to the judges' scorecard.
นี่ครับรอพี่เบียร์ประกาศคะแนนอย่างเป็น ทางการอีกครั้งครับ
All three judges scored this bout 29-28. We have a winner by way of unanimous decision.
เป็นทางด้านตะกุดโทนบ้านแซมบ้าครับที่เฉือนเอาชนะคะแนนอันเวิร์กโชคดียิมไปแบบสนุกสุดมันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมก็รัตดาวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ